สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราเอาไข่ไปแช่แข็งแล้วทีนี้เราจะเอามาทอด
มันก็ละลายแล้ว
ใช่เราจะเอามาทอดดูนะว่ามันปิ๊ปะเปี๊ยะปะไหม
ใช่
ว่ามันจะเป็นยังไง
หนูก็กลัว
ฮะ
ก็กลัวเหมือนกัน
กลัวไหม
กลัว
นี่นะครับเรากำลังเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับ
แล้วก็มี
มีอะไรด้วยนี่ แม่กลัว <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ตอนนี้ยังแข็งอยู่อีกนะ นี่
แต่ว่าละลายแล้ว
นะครับ มันละลายเริ่มละลายแล้วนะครับแต่ว่าเราเราจะเอามาทอด
แต่ไข่ไก่ไม่ละลายเลย
เออเรามาทอดดูว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าไข่เป็ดละลายแบบอือหือ
มันจะมาเป็นก้อนไหม ไหนไข่เป็ดจำได้ไหม
นี่ไข่เป็ด อันนี้ไข่ไก่
นี่ไข่เป็ดใช่ไหมไข่เป็ดมันจะแดงกว่าเนาะ นี่เอาไหนถือดีๆเอาใส่ลองใส่ดูเอาครับนี่นะครับเอาเลยครับเอาเลย นี่
มันทะลุไหม
ใส่เลยไม่ไม่เป็นไรใส่เลย นี่นะครับ นี่ เรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ย
นี่นะครับไอ้ตรงที่มันไม่ละลายเดี๋ยวเราลดไฟหน่อยนะครับลดไฟหน่อย อ้าวนี่มาต้นมาเข้ามาเข้ามาจะมาดีนี่นะครับเห็นไหมครับ
คนเลยไหมอ่ะ
นี่ เราแป๊บดูนะครับว่ามันจะละลายหมดไหมนะครับนี่ครับ
ไข่ผสมกัน
นี่ นี่ข้าวหอมข้าวหอมถูกใหญ่หอมดูใหญ่เลยนะครับ นี่
แต่น้ำแข็งก็เริ่มละลาย
อ่าเรามาดูนะครับว่านี่นี่เรายังเปิดไฟอยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ไอ้นี่มันจะละลายไหมนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นกลมๆเวง
แต่เริ่มละลายแล้ว
นี่ อ่ามาดูกันนะครับ
ดูนะคะว่าใครแพ้ใครชนะ
มา <laughs> นี่นะครับไข่เริ่มฟองเล็กขึ้นแล้วนะครับเล็กลงเล็กลงนะครับ นี่
แล้วว่าแพ้อยู่อ่ะ
กล้ากินไหมน้องกล้ากินไหม กินป่ะกินนะ <laughs> นี่นะครับ คือ ตรงนี้มันยังไม่ละลายนะครับนี่ยังเอามือจับได้นะครับนี่ นี่ ยังไม่ละลายไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ร้อนไหม
นี่ อ่ะเรามาดูกัน จนจบเลย เมนูนี้ชื่อว่าไข่แข็งทอด ใช่ไหม เอาเนาะเนาะเนาะน้องขยับไปยืนตรงนี้ขยับไปยืนตรงนี้เราเราหันหน้ามานี่ เมนูนี้ชื่อว่า
ไข่ อะไรแล้วนะ
ไข่แข็งทอด
ไข่แข็งทอด
นี่เริ่มละลายแล้วนะครับ เอาน้องกวนอะไรกวนกวนให้ละลายดู นี่ ใช่กวนกวนไปตรงนู้นเลยกวนเออกวนไปตรงกระทะหน่อย นี่นะครับ นี่ ยังคงสภาพเป็นไข่แดงอยู่นะครับไข่แดงยัง ยังเป็นวุ้นอยู่นะครับตอนนี้
นี่
เออเอาเคลียร์เลยเคลียร์เลย เห็นไหมครับไข่แดงยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะครับ
นี่ แต่ไข่แดงก็คือแยกกันนะคะ แยกกันเลย แต่ที่ละลายก็คือไข่ขาวหมดเลย เนาะ
ใช่
ไข่แดง
เราต้องกินด้วยนะเราทำแล้วนะห้ามทิ้งนะ
ไข่แดงยังเป็นก้อนอยู่เลย
ใช่
เดี๋ยวคนแรกก็คือไก่จะกินก่อนนะคะ
ไก่ยังไงให้คนนี่แหละ เปิดเร่งไฟแล้วนะครับตอนนี้เร่งไฟเพื่อให้ไข่แดงมันมันละลายนะครับไข่แดงมันมีน้ำแข็งเกาะเยอะกว่าไข่ขาวนะครับสรุปนะ นี่นะครับ
มันมีไม้ไหมหอมนะ
มินไหมไหมอ่าเอาไปทำให้จบมาเคลียร์ไข่แดงเคลียร์ไข่แดง นี่เออทำให้เป็นแบนเลยให้ไข่แดงละลายนี่
ว้าว
ละลายแล้วนะครับ
แต่ไข่ไก่ก็ยังไม่ละลายเลย
ไข่เป็ดละลายแล้วเหลือแต่ไข่ไก่นะครับเออน้องเอาเอาไข่แดงมามาที่กระทะดิลูกเอานี้ออกไปอ่าแล้วเอาไข่แดงนี่มานี่เอาถืออันนี้ก็ยังเป็นเป็น
อันนี้ก็คือละลายแล้ว
อ่า
แต่ก็ยังไม่ค่อยละลาย
ลูกนี้ยังไม่ค่อยละลายนะครับ
แล้วก็งงว่าทำไมมันไม่ละลายจริงเนาะเดี๋ยวพักก่อนกินน้ำก่อน
อ่าน้องไปกินน้ำนะครับนี่นี่นะครับไข่แดงไข่แดงก้อนนี้ยังแข็งอยู่นะครับนี่แข็งโป๊กเลยนะครับเราต้องทำให้เขาละลายให้หมดนะครับ
เป็นตัวแก่ให้ที
นี่นะครับ
น้ำดื่มตาไม่เปียก
คือแช่ถึงแช่แข็งแล้วนะครับเราก็สามารถเอามากินได้นะครับถึงแช่แข็งยังไงเราก็ยังเอามากินได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าแช่แข็งแล้วมันจะเสียนะครับ
แล้วน้ำนี้เสียแล้วใช่ไหมเสียแล้วแหละตั้งแต่นู่นแล้ว
โอเคสรุปว่ากินได้นะครับสรุปว่ากินได้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็น้องข้าวหอมมาขอขอบคุณพี่ๆก่อนเร็วจะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนหันมาดูกล้องอย่าลืมฝากกดไลค์
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย